นักวิ่งหลายคนถามกันมาว่าเวลาวิ่งแล้วเกิดการเสียดสีเราต้องทำยังไง หลายครั้งเนี่ยเกิดการเสียดสีเราไปตามสนามวิ่งเราจะมองเห็นนักวิ่งบางคนนมผู้ชายเนี่ยนมเลือดเป็นแถวเลยอ่าแล้วก็บางครั้งเสียดสีในขณะวิ่งก็จะมีเสียดสีตรงก้นมั่งจะมีเสียดสีตรงกางเกงชั้นในบ้างหรือว่าตามส่วนต่างๆมั่ง
ขอบ ท็อปชุดชั้นในของสาวๆที่พบได้บ่อยแล้วก็
ครับ อ่า
วิ่งระยะวิ่งที่เยอะขึ้นอย่างมาราธอนอันต้าพวกนี้เราจะพบได้เยอะขึ้นว่าตุ่มน้ำที่เท้าเป็นตุ่มพอง
ใช่ อ่าอ่า
อันนี้ก็คือการรูปแบบของการเสียดสีอย่างหนึ่งเพราะว่ามันเสียดสีจนเกิดน้ำเกิดขึ้นในระหว่างชั้นผิว
ครับ anti chafing
anti chafing เป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่ลดการเสียดสีไออุปกรณ์พวกนี้มันก็คือลดการเสียดสีให้มันลื่นเวลาเกิดเราเหยียบเท้าลงไปหรือว่าวิ่งแต่ละครั้งเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้ลดแรงเสียดทานแล้วก็ลดการเกิดตุ่มน้ำพองพวกนี้ได้
anti chafing วันนี้เราจะมารวบรวมทั้งหมดเลยนะครับว่าเท่าที่มีขายมีจำหน่ายและมีส่วนตัวว่ามันมีอะไรบ้างเพื่อนๆลองนำไปใช้นะครับ
อันไหนใช้ดี
อันนี้ไม่ใช่นะครับมันจะมีน้ำเป็นส่วนผสมมากดังนั้นเนี่ยอันนี้ไม่เหมาะในการที่มาใช้ในขณะวิ่งเพราะว่าแป๊บเดียวมันจะหายไปกันความเข้าใจผิด เค วาย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีแต่ว่าใช้ไม่ได้สำหรับวิ่งอันแรกเลยที่เอามาในประเทศไทยมีนี่ครับ Skin Anti Chafing อันนี้เป็นน้ำมันดูนี่เลยอ่ะหมอเมย์เอามือมาฟึบข้อดีเลยก็คือเราสามารถใช้มันนี่สามารถใช้ทาซึ่งมันสามารถอยู่ได้นานๆเลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นน้ำมันลื่นพูดง่ายมันเป็นน้ำมันอันแรก Get Ready เนี่ยเป็นครีม Get Ready หน้าตามันเป็นครีมแบบนี้อ่า
ทำไมควักนิ้วชี้แล้วทานิ้วกลางล่ะคะ
อันนี้นะครับ สองอย่างนี้เนี่ยทั้งน้ำมันทั้งครีมเนี่ย ความเหนียวมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ
รู้สึกว่าคุณจะดูแลเท้าดีกว่าดูแลหน้าคุณอีกนะคะ
อันนี้อันนี้อย่างแรกนะเป็นน้ำมันอันที่สองนี่เป็นครีม
อันนี้เหมือนกันคล้ายๆกันค่ะแต่ว่ามันเป็นรูปแบบของแท่งซึ่งอาจจะใช้งานได้ง่ายขึ้นพอใช้เสร็จก็ไม่เสียสีนะนี่จากประสบการณ์ส่วนตัว
อันนี้ซองจะเป็นอย่างนี้
ชอบอันนี้
อันนี้เนี่ยได้มาจากตอนงานเก้านะครับ
ดีไหม
เอ็ม ทู โอ Skin Protection Anti Chafing เหมือนกันอันนี้จะเป็นครีมฟืบเหมือนกันเลยนี่เหมือนกันเลย
อันนี้ก็จะเป็นก้อนๆแต่นี่ก็ถูไปก็หมดเนี่ยเห็นปะ
อันนี้เป็นแป้งนะครับอันนี้เป็นแป้งเหมือนแป้งเลย
เป็นแป้งเอามายกน้ำหนักปะคะ
อันนี้เป็นแป้งอ่ะนี่เรียงเรียงให้อ่ะสุดท้ายเลยเป็นแป้งอ่านี่เปิดใส่อย่างนี้ฟึบ
อุ๊ย
blister แก้การ blister เหมือนกันประเภท อ่าข้างๆอะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะอยู่ได้เป็นวันเหมือนกันนะครับสรุปก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับก็คือหนึ่งเป็นน้ำมันอย่างที่สองก็คือเป็นครีมอันที่สามเป็นเขาเรียกอะไร
เป็นครีมเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเซ็ตมาในรูปแบบของเป็นก้อนแล้วก็ใช้ง่าย
เป็นครีมเหมือนกัน ใช่ แล้วสุดท้ายนี่ก็เป็น
เป็นครีม
เป็นครีมเป็นหลอดแล้วสุดท้ายนี่ก็คือเป็นแป้ง
เป็นแป้ง
นี่คือผลิตภัณฑ์ที่มีทั้งหมดนะครับสามารถเลือกใช้ได้
มันสามารถลดการเสียดสีได้แล้วก็
ใช่ใช่
สามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่องแต่หมายถึงว่าแต่ละยี่ห้อแต่ละช่วงของการวิ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีความจำเป็นจะต้องเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่เหงื่อออกไปสักระยะหนึ่งแล้ว
อ่า ครับส่งทุกคำถามมานะครับเดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบให้
เพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามเพจแล้วก็ subscribe ช่อง Channel YouTube ของพวกเราด้วยนะคะแล้วก็
ขอบคุณ
จะมาให้ความรู้เพื่อนๆอีกแหละ
อย่าลืม
เรื่อยๆ
อย่าลืมนะครับให้ใช้ให้ถูก ก็จะมีความสุขกับการวิ่งบ๊ายบาย เป่งนะสวัสดีครับ
<laughs>